สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ คลิปนี้ กลับมาเยี่ยมหน่วยที่สองของเรา อาจารย์ปอนสายจกครับ หรือว่าอาจารย์ปอนโทสิบสองครับผม กับพิกัดที่บ้านหนองม่วง ตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับโมเดลสามไร่ครับผม นี่ฮะ สุดยอดมากครับผม ต้องยกนิ้วให้เขาครับ กับบอบอนี้ครับผมเนาะ ทำออกมาได้สุดยอดแล้วก็ขั้นเทพมากๆครับ จากคลิปเมื่อเช้าที่เราให้ท่านดูครับผม มีแต่น้ำเลยครับผม แต่อาจารย์ปอนคือน้องนี่ครับ จัดแต่งได้เรียบร้อยแล้วฮะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเหลือๆครับ ตัวนี้คือจะมีโมเดลของมันจะมีสามตะพักครับ ตะพักที่หนึ่งพักที่สองและพักที่สามครับ แต่ของพวกเราไม่ทำครับผมเนาะไหลยาวไปเลยครับผมเพื่อที่จะให้ มวลดินเยอะกว่าเดิม ทำได้ง่ายขึ้นครับ เราไม่เสียดายเรื่องมวลดินครับให้ได้เยอะยิ่งดีครับผม จะได้บ่อกว้างขึ้นครับแต่ความลึกเท่าเดิมครับเจ็ดเมตรครับผม โอ้โห สวยงามครับสวยงามฝีมือเหลือๆครับกับหน่วยสองของเราอาจารย์ปอนสายจบครับ บ่อนี้พวกเราทำการอยู่ที่ สองวันครับ เมื่อวานก็ขุดชั้นบนแล้วก็เคลียริ่งดินครับ โอ้ดูดูดูครับ ชั้นล่างเป็นดินดานครับถึงว่าขุดในน้ำก็จริงแต่เป็นดินดานนะครับผม ดึงแล้วลูดลงไปเลยครับ วันนี้จบแน่นอนครับผม ต้องจบครับเพราะว่าหนึ่งคือเรากลัวเรื่องฝนฟ้าอากาศเรื่องธรรมชาติครับ ถ้าตกลงมาอีกจะยากครับผม เราต้องปิดจ็อบบ่อนี้ให้เสร็จครับ เพราะว่าถึงน้ำฝนมาก็ปล่อยมันไปอยู่นั่นแหละครับผมเพราะเราจบแล้วฮะ ฝีมือเหลือๆนะครับน้องคนนี้ ครับทีมงานของพวกเรา สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับผม ไม่ดูฝีมือครับ ขับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี คำโตฮะ น้ำหนักที่ยี่สิบเอ็ดตันครึ่งนะฮะเหมือนขับเราร้อยยี่ร้อยสี่นะครับผม นี่โอ้โหสุดยอดสุดยอด ขั้นเทพครับผม ร้อนมากครับผมนี่ร้อนตับจะแตกแล้วครับ ลืมเอา หมวกมาครับแต่ยังไงเราต้องสู้เพื่อจะให้พี่น้องได้เห็น YouTube ได้ชมการขั้นตอนการขุดโคกหนองนาของพวกเรา ครับหน่วยที่สองครับพิกัดที่บ้านหนองม่วงครับผม นี่ฮะ ต้องดูอย่างนี้ครับผมความสวยงามเรื่องของคันดินทิ้งเบิงครับผมว่าชั้นแรกเราเลือกความลึกอยู่ที่เมตรห้าสิบครับแล้วก็ทิ้งเบิงมาที่สองเมตรครับผม แล้วก็ลงไปอีกที่สามเมตรครับแล้วก็เจาะลงไปอีกที่สองเมตรห้าสิบรวมเป็นข้างเบ็ดเสร็จเป็นเจ็ดเมตรครับ นี่ฮะ แต่เราไปเจอดินดานก่อนครับผมแต่ผมว่าความลึกน่าจะถึงแน่นอนครับ เย็นนี้น่าจะตกอีกครับผม น้องเลยรู้ว่าต้องตกครับ ก็เลยต้องรีบทำการเนี่ย ทีมงานเราเนี่ย ถือว่ามีความรับผิดชอบอย่างยิ่งครับในการทำงาน เพราะว่าถ้าวันนี้ไม่จบพรุ่งนี้ช่วงเย็นนี้วันนี้ถ้าฝนตกอีกก็คือโอ้โห งานเข้าครับ ก็ต้องสูบน้ำตักน้ำไปครับเพื่อจะขุดชั้นล่างครับ แต่ตอนนี้พวกเราจบแน่นอนครับโมเดลตัวนี้ครับผม กับอาจารย์ปอนสายโทรสิบสองครับผม อย่าให้ดูกันไปพลางๆครับร้อนจัดครับพูดไม่ออกแล้วครับ จะให้ดู ผลงานของพวกเรา พรุ่งนี้จะย้ายอาจารย์ไม้สายรูปมาช่วยครับผมเพื่อจะแต่งคันแต่ง slope ครับผมเนาะ จะให้อาจารย์ไม้มา อ่าดึงดินครับผมช่วยฮะ อาจารย์ปองก็จะได้เปิดบ่อใหม่ครับพรุ่งนี้ เพื่อความรวดเร็วครับผมเพราะว่าเราต้องรีบไปทำงานเพราะเรามีหน้างานอีกเหลืออีกเยอะมากเลยนะผมเนาะ หน้างานต้องรับผิดชอบครับเพราะว่าหน้างานของเรายังเหลืออีก หลายบ่อมากครับ เราต้องรีบเร่งในการแข่งการงานครับแข่งกันฝนฟ้าอากาศแข่งกัน หลายๆอย่างครับผม ร้อนจัดประหลัดบอกครับ ถึงประหลัดไม่บอกแต่ก็ร้อนจัดครับผม โอ้ย พูดไปทั่วไปทีบแล้วครับ น้ำก็เหมือนกับเริ่มซึมออกครับผมเนาะ ชั้นบนไหลลงไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่าทำเป็นโคกครับ ช่วงเช้าเมื่อวานนี้เราทิ้งดินไว้มันก็เริ่มแห้งครับผมเนาะ แล้วก็เราจะดึงดินฝั่งนี้ครับเพื่อจะแปะแปะแปะดึงไปครับผมเนาะ เพราะว่าบ่อที่สองฮะบางเนี้ยต้องโยนดินมานี้เผื่อทางนี้ครับผมเนาะ นี่ฮะ เราจะเคลียร์ริ่งดินครับ ถึงจะเป็นโคกไม่สูงแต่เราก็ต้องทำให้ท่านครับ สวยงามไหมครับบ่อของอาจารย์ปอนครับผม สำเร็จลุล่วงไปอย่างด้วยดีครับผมเนาะ เหลือนิดนึงครับผมเพราะว่าขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะโยนดินมาปั้นตรงนี้กันฮะให้มันแข็งฮะ แล้วก็เดินไปเดินมาครับเพื่อที่จะดึงตรงนี้ slope ขึ้นมาครับ ถือว่าใช้ได้แล้วครับกับประสบการณ์ของพวกเรา แล้วก็ทีมงานน้องๆครับนักขุดโคกหนองนาของพวกเราครับ ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา ให้ดูครับผม ว่าฝีมือจะขนาดไหนฮะ ข้อดีของรถใหญ่ครับบูมยาวครับ ตักใหญ่ครับผม ยืนอยู่ชั้นสองนี่เขาสามารถเจาะลงไปลึกได้เลยเกือบเจ็ดเมตรนะครับผมเนาะจากดินที่สองชั้นที่สองครับเพราะว่าอาจารย์ปอนจะไม่ปล่อยอย่างสมมติว่าขออนุญาตนะครับอย่างเบิร์มแรกเนี่ยชั้นแรกเขาจะให้ทำที่เมตรห้าสิบแต่อาจารย์ปอนจัดไปที่เกือบสองเมตรแล้วฮะสองเมตรแล้วฮะ เพื่อที่จะง่ายต่อการทำงานครับผมว่าเราสุดบูมต่อไปครั้งที่สองคือห้าเมตรก็คือจบครับ เพราะว่าถ้าเอาตามแบบจริงๆก็คือเมตรห้าสิบ แต่เราจะไปยืนแล้วเราลงจกไม่ได้ครับมันจะมีปัญหาครับ ขนาดเราถือว่ารอรถใหญ่สุดแล้วฮะผมจาก เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ตัวนี้บูมยาวมากครับ ยังลำบากเลยครับผมเนาะ อันนี้ผมต้องขอพูดถึงเรื่องช่างฮะในการออกแบบครับผมเนาะมาต้องเข้าใจเรื่องของรถด้วยครับไม่ใช่ออกแบบแล้วไม่ได้ดูรถว่ารถอะไรขุดไม่ขุดฮะปีนขึ้นปีนลงยังไงได้ฮะในพูดตรงๆครับเนาะเอาตรงไปตรงมาไม่ว่ากันครับเนาะ บางท่านก็เข้าใจครับเรื่องของรถขุดความกว้างความยาวของปุ้งกีขนาดปุ้งกีครับผมเนาะ เลยพาเพื่อนๆมาชมช่วงเย็นของพวกเราวันนี้ฮะ กับการเก็บเก็บงานชั้นล่างของบ่อที่สองบ่อที่หนึ่งครับชั้นที่สองครับเรียบร้อยไปแล้วครับผมเนาะ เหลือแต่การแต่งนิดหน่อยฮะ แล้วก็ปิดบ่อครับพรุ่งนี้ก็จะได้เปิดบ่อที่สองครับผม สุดยอดครับผมถือว่าน้องสุดยอดครับพัฒนาการทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีศักยภาพครับ ทำงานออกมาได้สวยงามครับผมเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกนานะครับติดตามเราด้วยครับเนาะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเราที่ทำทุกวันช่วงนี้ก็จะลงคลิปเยอะหน่อยครับผมเนาะว่าช่วงนี้มาคุมงานครับแล้วก็ลงคลิปเยอะหน่อยครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ